ครับกรารนมัสการครับปู่
ตัวนี้บนล่างได้เนาะปูเนาะ
บนล่างทั้งสามหางนี่บ่ให้กลับมานั่นล่ะ
ครับ
ว่าหันก็คือมาตรงๆเลยให้บนออกล่างให้ล่างออกบน
ครับ
กราบนมัสการครับผม
เอาตรงๆเลยล่ะแต่ว่าล่างนี่ เพียงแต่เข้าไว้เสือรอดสรุป
ครับผม
อีก4-5 มื้อสิเหลืออยู่เลขอยู่4คู่ หรือว่าเหลือ3คู่รอเบิ่งกัน
ที่คัดลงมาให้เดี๋ยวประมาณเดี๋ยว 4คู่เนาะปู
คาดสี่คาดออกเหลือ4 คู่ล่าง
ครับผม
แล้วก็รอฟันประกอบน้ำแน่
กับฟันประกอบกับขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
ครับผม ครับผม
ขันน้ำมนต์เข้าตรงๆเลยล่ะ94แม่นบ่ที่ให้เบิ่งอ่ะนะ
มาคำ
ชัดขนาดเลยล่ะ 94
<laughs> เนาะปูชัดเจน
มานี่ก็ว่าฝันเห็นล้อเก่าแม่นบ่งั้น
ครับผม
เก้ามันจังได๋ก็ มาแน่นอนเก้า ใส่ได้94
คือบอกอันนี้ปากกา
ลอกขันน้ำมนต์อีกก้อนเลขออก2มื้อจะเฮ็ดเอาล่อหาเฮ็ดนี่ว่าหัน94มันละซาดแท้เห็นบ่นี่
ครับผม
โอ้เก้า
94ซัดมาบัดนั้นเลย
โอ้ 94ติดกันเลยตัวครับ
แมน
94ติดกันเลยล่ะ
94ติดกันนี่
มันบ่มี 96 6บ่มีเห็นบ่
อืม
ครับ
ครับ
1 ก็บ่มีเห็นบ่
6
ครับ
ปู่ก็เลยวงกลมให้94 ให้พหัสไปนั่นน่ะ
ครับ เอาแตะปูตัวซี่
พหัสไปฟาด
ตัวซี่หนึ่งอันมันเข้าตัวร่องนี่ปู14
เอา14บน
14นี่เด้ครับนี่เด้ นี่ครับ
เด่น อันนี้14นี่ปูว่ากันมันว่าล่ะ
ครับกันตัวกัน14
มานี่ปูวงกลมล่างนั่นมีสองหางนี่
ครับ ครับมีสองหางครับ
มันเป็นบนอันนี้เป็นล่าง
ให้ล่างออกบนให้บนออกล่าง
โอ้ย จังไดว่า ว่างลักมันก็ถือกอ
ครับ
ยู่ลักหน่วยได้ที่น่ะ ใส่ท่านี่ล่างเป็นบนบนเป็นล่างบัดนี้เปลี่ยนแผนใหม่ซุ่มเนี่ยให้เล่นบนล่างเลยนี่
โอ้
สาม
ครับผม
เล่นบนล่างเลยครับ
หาง ล่างบนล่างเลยอันนี้นี่ชุดนี้เป็นล่างอย่างเดียว
อืม โอ้อันนั้นบนล่างอันนี้ล่างอย่าง
ครับผม
คือว่างให้เต็มสูตรสักวัน
เดียว ครับครับอ๋อ
อีกจัก 4-5 มื้อจึงสิทอนดอกให้เรื่องหน่อยตัว อันนี้ให้ FC เบิ่ง เพราะว่า ชุดเต็มมัน มี8หาง ชุดเต็ม
กับสูตรเต็ม8หาง มีหลัก5กับหลัก3สูตรเต็ม
ขีดเส้นใต้เนี่ยมันคือเด่น
ครับผมตัวเด่น
โอ้ปูเน้นให้พร้อมปูเน้นให้แล้ว
เด่นไปก่อนแต่ว่าปูเนี่ยมันปูสิคัดออก
เออเดี๋ยวปูคัดออกอีก
ชุดเต็มมี35 38 30 31
มันเป็นจังซี่ เป็นหยังปูจังเด่นล่างให้สิเป็นหยังจังเด่นล่างให้สิ นี่กัน มันออกจังสี่นี่
58 50
บวกกันนี่บวกกันนี่ได้7นี่7ต้องบวกกับ5มันก็ได้2ได้3ได้4มันก็เลยมา 3เลขอยู่นี่มันบ่ออกน้ำกันมันก็เลยออก5
51 80
3นี่นี่ดิ <coughs> บาทนี่5กับ3มันนี่ บวกกันเป็น8 8ต้องไปบวกกับ5เป็น3 4 5นั่นมันบ่มีหัวกับ1เห็นบ่น่ะ
ครับ
มันก็เลยเด่น4
ครับผม
บาทนี่ เลข ออกล่างออก14เนาะ
ครับล่าง14
เท่ากับ5บวก5อีกมานี่0 1 2นั่นเห็นบ่บาทนี้ เลขมันก็เลยเด่น0กับ1เห็นบ่นี่ประกอบมาแล้วมันมี0กับ1 2บ่มี มันบ่มี2มันมีเท่านี้เลขเด่น0กับ1บาทนี้เฮาสิมาหาตัวส้นเด้อบาทนี้ เฮาสิมาหาตัวส้น ก็คือ405นั่น ล่าง3 4 5ส้น4เห็นบ่
ครับผม
มันส้น4นี่ นี่ มานี่ก็ มันสิส้นหยังมานี่9บ่5บ่5 9 4
เอาพี่น้อง FC เบิ่งเลขลับไปพร้อมกันนะพี่น้องเด้อ
ได้ 3ได้4
เลขดับ
โอ้ตัวล่างเลขดับบ่
ครับผม อันนี้เลขดับ
ดับบนล่าง
ดับบนล่าง
9 4
ดับมาแล้ว4งวดอยู่พี่น้องชม
นั่นเห็นบ่
คุยกับปูไปน้ำเด้
มันส้น 0 เห็นบ่นี่
ครับผม
เลขมันก็เลยเด่น0มันส้น0เด้
ครับ
บางหันส้น4ดิ
โอ้
ส้น4
งวดนี้เด่นศูนย์บ่ปู
เด่น0เลยล่ะ
ครับผมปูก็ได้จัดเน้นที่ตัว50 30 80นี่เนาะปูเนาะ
เพราะว่างวดก่อนเนี่ยปูให้14บน14มันมีอยู่ล่างคือกัน
ครับผม
บ้านนี้ มันสิเด่นบนมันสิมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ่เด่นเด่นบ่เด่นบนเด่นล่างเห็นบ่
ครับผม
3003มันสิอยู่ตารางล้อว่า ให้นิมิตประกอบแน่แล้วเบิ่งล้อเบิ่งเลขหลักสิบมาประกอบใส่เลขช่องเพิ่นมาหลายเต็บสิบตัวใดตัวใดก็คือสิประกบ ให้มันเหลือหน่อยตัวสิคาดออกให้เหลือหน่อยตัวว่าหลักสิบมันจะมาหยัง เลขดับมันก็อยู่น่ะ กับเบิ่ง ล่อเบิ่งเลขขันน้ำมนต์น้ำก่อน
เบิ่ง FC เลขดับบนล่างของปู 578
ครับขัน
อาจารย์นี้ออกจากตัวหนังสือ
อันนี้ดับบนดับล่างล่ะเดี๋ยว
ครับผม
อืมครับ
เลขดับ
89 98 93 39 44 47 74 26 62 66 882นี่คือดับบนล่างนะครับเนาะ
ว่าหันก็ดับอยู่
อ่ะครับท่านผู้ชมเบิ่งไป
ครับ
ให้พ่อแต้มสรุป หรือพ่อเพชรสรุปเลย
ที่ประกบแล้วนั่น มันเป็นแบบนี้บ่านี่ที่ประกบออกมามันเป็นแบบ
ครับ
040373นี่เป็นบนล่างเนาะครับเนาะ
เรียกบนล่างเลย
เป็นบนล่าง อันส่วนสุดเต็มนี่เรียน บนหรือล่างครับ
ล่างล่าง
ล่าง
โอ้ล่างเนาะโอ้ยบ่
อย่างเดียว
ชุด
เห็นนะบ่เห็น
ล่างชุดเต็ม
นี่เห็นป่ะที่ประกบออกมาเนี่ย14
ล่างสุดเต็ม
15บ่ได้84มันก็เข้า 14เข้าไปละตารางทำท่า
5 3 3 3 5 ครับครับ
ครับผม
นี่คือ10นี่คือหน่วย
ครับ ครับผม
อืม
มันไปตาราง บาดนี้เฮ็ดออกมาแล้วมันก็เห็น ตัวนี้ ได้0ได้7ตัวนี้ได้4ได้3นี่เห็นบ่
ครับผม
10
โอ้
หน่วย
เรียน
ก็สิมาชนกัน
10อันนี้หน่วยนี่อันนี้หน่วย
กับเฮ็ดมื้อเช้าเฮ็ดมื้อเช้านี่ มีที่นี่เลย
มันก็เลยเป็น0 4 0 3 7 4บ่ได้เข้าไปแล้วเห็นบ่7 4 4 7ไปแล้วเห็นบ่
ครับไปแล้ว
ไปแล้ว4 7 7 4ไปแล้วมันก็เลยเหลือ73นี่มันมีเท่านั้นนี่
ครับผม
ครับ 73 04 03 73
คันสูตรเดินดีก็คือสูตรนี่ละสูตรที่เดินดีๆนะ3งวดเลี่ยนกัน
ครับ
สูตรที่เฮ็ดนี่
อืม
จะให้ FC พอเป็ดแคปหน้าจอนะ
อ่ะ
บ่มันข้อเข็นหรอเนาะ
ดึงไปรถ
เดี๋ยวพอแต้มเอาตัวเอาเลขดับ
บานี้3003มันอยู่ล่างได้บานี้
ครับ
เพราะว่าเลขเด่นบนมันจะมีสองหางนี่ เด่นบนบนสองหาง
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเนาะครับเนาะเลขดับบนล่าง
โอ้เล่นบน
เลขดับบนล่าง
อันนี้เด่นบนนี่ครับบ่
ปูสิบ่วงกว่าเด่นบนเด่นบน
โอ้
เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
ตัวนี้ย่านไปล่างนี่
เด่นบน
03
บ่ว่าพี่อยู่ในล่าง
โอ้ครับครับ เรียกบนล่างนะครับเนาะ04 73
จุดที่เก็บสารมันสิขึ้นบน
ครับ
0403
เอาเนี่ยพอเตรียมจดเอาไว้นี่แล้วครับ
73
ว่าขานแทง14บนไปตาราง
ครับบนล่างครับ14 14ให้บนเข้าล่าง
ไอ้เก้าที่ล่างไปบน
ครับผมจับกันทีละปู
ถือว่าเข้าครับ
บ่ได้เอที่ว่าเล่นบนล่างเลย
ถือว่าแม่นครับครับ
ครับผม
เล่นบนล่าง
โอ้ยก็เล่นบนล่างถือเบิดทั้งสองเนาะบ่ได้กลับเลขเนาะ
ครับผม
สุด
วันนี้ให้พี่เด่นบทล่างแล้วนะปูเนอะ
เต็มสูตรล่างนี่3 3 5 3 8 3 0 3 1
สามหางนี่ โอ้
สามหางเท่านั้นมีเท่านั้นล่ะ
โอ้
คัน FC อยากเล่นบนล่างก็เล่นได้เพราะว่า
5 8 5 0 5 1 8 0นะพี่น้องเด้อ
3003มันอยู่ในตารางอยู่
ตัวเส้นแดงๆ
ครับ
หลักสิบมันเป็นศูนย์
ปู เน้นให้เนาะครับท่านผู้ชม 3 0 3 1
อันนี้บ่ได้เดี๋ยวครับ เลข สิสรุปให้อีกเทื่อนึงเพียงแต่ว่าเต็มสูตรซื่อๆ
5 0
ครับผมครับผม
ครับผม
5 1 8 0
อ๋อ
น้องเขาแคปหน้าจอแล้วไป
อ่ะนะครับท่านผู้ชม
ชัดเจนนะครับ FC
บางเที่ยก็เสียงมันแทรกแซงกันกับปู่ก็ขอโทษขออภัยหลายเพราะว่าปู่เพิ่นก็เสียงหูบ่ค่อยดี
บาดนี้ตัวไหนมันเด่นบาดนี้
ปูก็เว้าดีเว้า
อ่ะ
หาเดี๋ยวมาให้เบิ่ง
แห้ง
บัดนี้
ตัวไหนมันเด่น
แอดมินก็อยากจะเว้า ปู่ก็อยากจะเว้าต่างคนต่างอยากเว้าเพราะว่าหูซึ่งต่างฝ่ายต่างบ่ค่อยได้ยินกันนะพี่น้องผู้ชมก็คงสิเข้าใจเนาะ
เต็มเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเจ้าที่
บ่แม่นตั้งใจ โอ้ครับผม
เต็มเต็มเลย
โอ้ย
เนาะ
เข้าตัวตรง
โอ้
เข้าตัวตรง
นี่ละ
ออกดีเด้
94 95 96
นี่ว่าหันเห็นบ่เนี่ย
เข้าดี
เลขเด่นเขามันไปเห็นบ่เนี่ยแต่ว่ามันเป็นตัวกลับ มานี่เลขเด่นผู้เฮ็ดออกมาน่ะมันเข้ากับของเขา
เข้าดี
นั่น 30เห็นบ่
งวด
50ก็มีเห็นบ่
ครับงวดนี้
เด่น3รอง5เนี่ยเห็นบ่มีเบิดเด้
งวดวันที่ 16 สิงหา 65
นี่วันที่16นี่
ครับงวดวันที่16
มันมี30กับ50เนี่ยมันจะไปไส
ครับ
จดเอาจดเอา
ปฏิทินพญานาค
ว่า อันปฏิทินนั่นนี่บ่หลุดจักเที่ยที่นี่นะครับนับปูเนาะ
เต็มๆเลยล่ะนี่ปูวงกลมไว้
ครับบ่หลุด
อันนี้
เลยล่ะ
ครับ
บ่หลุดเด้นี่อันปฏิทินนี่บ่เคยหลุด
9 กับ 8
ผ้าได้อยู่นี่มันต้องออก งวดหน้าเขากลับไปเบิ่ง หน้าปกตัวนี้งวดหน้าหน้าปกตัวนี้
ครับ
มาเลขมัน เลขติดเขามันไปเลย2กับ4มันกับว่า4 ปูก็ให้14ของเขาเป็น41มันออกกลับ
อืม ครับ
มาในปูให้มันมี30 50เห็นบ่ เลขมันเด่น 0 2ตัวไปตัวเห็นบ่นี่
ครับ ครับ
งวดว่าหันกับ2ตัวมาตัว4กับ2มานี่3กับ5ปู
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม สิ่งปู่เพิ่นก็ให้มาแต่
เพราะว่าเลขย่าน 0 3 50ไปตารางก็เพราะว่าเลขมันเด่น0เด้
ยังบ่ทันยืนยันปานใดพี่น้องผู้ชม เอาแต่ว่า งวดนี้
บานี้มันย่าน0 4 4นี่ก็แล่นติดบน
ปู่ให้มาแล้วพี่น้องผู้ชม ปู่ 578ให้พี่น้อง FC ได้แคปหน้าจอไว้แล้วก็พิจารณาวิเคราะห์กันได้พี่น้องเด้อ อ่ะว่าประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 กันครับผม
กากบาทมันต้องเอามาใส่แล้วใส่แล้วกากบาทโกงกับที่โกงกัน
ปู่ 578 ให้ชุดเต็มล่าง
มันต้องเอามาใส่กับที่โกงกันออกแน่ งวดก่อนกับ 61โกงกันออกแน่นอน50โกงกันก็ออกกลับ
ไปก่อนให้ชุดเต็มไปก่อนนะพี่น้องผู้ชม มี 35 38 30 31 53 50 51 08ที่ขีดเส้นล่างนี่คือปู่เพิ่นเน้นให้
ใส่แล้วกากบาท โกงกันแล้วแทงออกแน่นอน
ส่วน04กับ70กับ73นี้ ให้เน้นบนพี่น้องผู้ชม ของปู่578นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ เอาไว้ตอนเนี้ยของปู่เขาทั้งล่างทั้งบน แต่ว่าซับกัน
ตัดบ่ได้ได้
บนมาล่างล่างมาบนพี่น้องผู้ชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ที่มือที่ตลก